สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอมมี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ เราจะไป test รถ CX8 กันค่ะว่ามีระบบความปลอดภัยอะไรบ้าง มันดียังไงรถแรงแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ้าวพี่ปาล์มพอดีเลย เดี๋ยววันนี้พี่ปาล์มมาช่วยหน่อย จะให้พาให้พาผู้ชมเนี่ยไป test drive ของ CX8 ว่าระบบ iActive Sense เนี่ยมันดียังไงนะคะ รบกวนหน่อย
ยินดีครับผม
อ่าไปกันเลยค่ะ
อ่ะเรามาอยู่ในการ test นะครับผม CX8 สองจุดสอง ดีเซล Exclusive หกที่นั่ง ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วผมจะ test ศูนย์ถึงร้อยเนาะ อ่า มาสาม สอง หนึ่ง สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยถึงร้อยยี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ถอน อ่า เราไปจับเวลากันเอาเองนะครับ อ่า แต่ดังไหมครับผม ดังสุดๆเลยเมื่อกี้ test แต่ test แต่ครับผม test แต่
ขอ test ระบบ จี วี ซี ได้ไหมคะ
ได้ครับผม test จี วี ซี นะครับผม ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเราทีละระบบเนาะ อ่า รถตัวนี้มีทั้งหมด lane keep ทั้ง lane keep ทั้ง lane assist นะครับผม แล้วก็ lane departure นะครับผม lane departure จะเป็นตัวเตือนออกนอกเลนนะครับผม อ่า ถ้าอย่างผมผมอยู่ใกล้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รถ รถกันเยอะจังวะตอนนี้ ถ้าผมไม่เปิดระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับผม สมมติถ้าผมเปลี่ยนเลน อ่า มันจะดึงละมันจะมีสั่นแล้ว อ่า เดี๋ยวผมไปกลับขอกลับรถแป๊บนึง เดี๋ยวจะทำถ้าลงๆเดี๋ยวผมทำให้ดู ระบบตัวนี้จะมีการดึงพวงมาลัยกลับด้วยนะครับผม ในกรณีออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว หรือถ้าขับไปนานๆมีการเผลอ มันจะดึงกลับให้ แต่ระบบตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเห็นเส้นแบ่งเลนชัดเจน ถ้าถนนที่ไม่มีเส้นแบ่งเลนมันจะไม่ทำงานนะครับผม อ่า การกระเทือนของตัว CX8 ตัวนี้ จะรับการกระเทือนได้ดีกว่า ซี เอ็กซ์ ห้า มีความนุ่มนวลมากกว่า อ่า เดี๋ยวผม test จี วี ซี นะครับผม อ่า ซึ่งการโยนตัวของผู้โดยสารโดยสารเป็นไงบ้างครับผม ผู้โดยสารตอนหลัง
ไม่มึนค่ะ
อ่า
แล้วก็มาเอนตัวตามตัวรถด้วยค่ะ
อ่า นี่ผมเลี้ยวแบบแรงๆนะครับผม ตัวก็จะไม่เอ็นมากครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอเลยจุดโค้งนี้ไปแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะลำบาก ระบบจะมีการดึงพวงมาลัยตลอดนะครับผมถ้าเจอเส้นแบ่งเลน อ่า อ่าดูพวงมาลัยนะครับผมแต่ผมจะชิดขวาเนาะ หมุนดึงอ่าดึงกลับ รถข้างหน้า ขัดใจพ่อมากเลย Feeling weight ของตัวนี้อาจจะตื้นสักนิดนึงถ้าคนไม่ชินเท้าถ้าคนขับรถเล็กมาแล้วมาขับรถใหญ่ จะไม่ชินเท้านิดนึงมันจะเหมือนเหยียบแล้วมันจะไม่ตามแต่มันตามนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูตัวเลน เดี๋ยวผมจะชิดขวานะครับ พวงมาลัยดึงเห็นไหมครับว่าดึง อ่ามาดึงกลับมา ถ้าเปิดไฟเลี้ยวระบบจะไม่ทำงานมาพร้อมกับระบบ Blind Spot ทั้งด้านข้างแล้วก็โชว์ทั้งตัว Active Driving Display ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งระบบความปลอดภัยมาพร้อม รอบคัน ด้านหน้าด้านหลังมาครบเลยในตัวนี้ ด้านหน้าจะมีทั้งตัวเตือนการชนแล้วก็ตัวช่วยเบรกในการการชนด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็จะมีทั้งการถอยหลัง เตือนแล้วก็ช่วยเบรก มาพร้อมเลยรอบคัน ตัวนี้มาพร้อมเครื่องเสียง Bose นะครับผมแล้วก็รองรับด้วยพวก Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายไหมใช้งานง่ายมากเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บหนึ่ง ขอกลับรถก่อน เพียงแค่คุณมีสายอ่าเสียบกับ Apple แค่นี้เลย ง่ายมากปลดล็อกหน้าจอ แล้วเดี๋ยวเครื่องมันก็จะทำงานให้ อ่าตามมาที่ข้างบนครับผม นะ ต่อ Apple CarPlay ให้เรียบร้อย ตัวท็อปตัวนี้ตัว Exclusive ตัวนี้จะมีมาให้ Bose ทั้งหมดสิบตำแหน่งนะครับผม Bose ทั้งหมดสิบลูก เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผม test เครื่องเสียงให้ดู เครื่องเสียงตัวนี้ดีสุดในคลาสในตอนนี้นะครับผม ใช้งานง่าย อ่า
ขอดังๆได้ไหมคะ
ได้ครับผมครับผม เสียงไม่รบกวนนะครับผมผู้โดยสารตอนหลังได้ยินมาผมพูดไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่าคุณแอมมี่ได้ยินผมพูดเนาะ
ได้ยินค่ะ
อ่าถึงผมเปิดดังเขายังได้ยินไม่ต้องตะโกนคุยมาก
Perfect เลยค่ะ
ครับผมนี่ผมก็ยังได้ยินคุณแอมมี่พูดนะเนี่ย อ่าคุณแอมมี่ด่าผมก็ได้ยินนะครับผมเนี่ยอ่า
โอเคค่ะ
ครับผม
ได้ไม่ด่า
อ่าครับผม เก็บเสียงดีครับผมดีมากเลย แล้วตัวนี้มาพร้อมระบบ Auto Hold นะครับผมอ่าดังไปนิดนึงเดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่องเนาะ อ่า แล้วมีวิธีการใช้ง่ายๆอีกอันนึงตัว Google Map ซึ่งมีประโยชน์มากเวลาออกต่างจังหวัด แล้ววิธีสมมติลูกคุณอ่าคุณลูกค้าอยาก อยากไปไหนแต่แบบเอ้ยมันพิมพ์ไม่ได้ผมขับคนเดียวมันพิมพ์ไม่ได้จะทำยังไงง่ายๆเลย หมุนมาที่ตัว ไมโครโฟนนะครับผม กดเข้าไป ไปซีคอน เครื่องระบบค้นหาโดยอัตโนมัติ ลูกค้าถ้าอยากจะใช้ก็หมุนไปที่คำว่าไป แค่นี้ระบบก็ทำงานให้เรียบร้อย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
แล้วมันจะตัดระบบลำโพงด้วย แยกลำโพงซ้ายขวาให้ก็ ซ้ายจะเป็นเพลงขวาจะเป็นตัว จี พี เอส ตัวบอกเสียงให้แต่ถ้ารำคาญเสียง จี พี เอส ในการพูด ก็สามารถปิดได้เหมือนเดิม ปิดที่ตรงนี้ง่ายๆวิธีการใช้ ง่ายมาก พูดเลยอยากอยากเปลี่ยนรถขึ้นมาทันทีทันใด แต่ตรงที่ไม่มีตังค์นะครับผม และตัวนี้มาพร้อมระบบระบบความปลอดภัยอีกอันนึงคือ ตัวเตือนการชนนี้จะเป็นตัวแบบ Advanced นะครับผมซึ่ง Advanced มันแตกต่างกับตัวเก่ายังไง ซึ่ง Advanced นี่มันจะมันสามารถจะจับ คนเดินถนน มอเตอร์ไซค์ หรือจักรยานได้ครับผม เพราะถ้าระบบเก่าจะจับแค่รถแค่คันหน้าอย่างเดียวถ้าคันหน้าเบรก รถคันนี้จับมันถึงจะเบรก คนมาเดินผ่านมันจะไม่จับ มันก็จะชนเลยแต่ถ้าระบบมี Advanced นี้ มันจะจับให้ครับผม มีคนเดินตัดหน้าปุ๊บมันจะเบรกให้เลย แต่ ขับรถต้องมีสติตลอดดีกว่าจะดีกว่านะครับผม ระบบด้านหลังนี้อ่ามีตัวหนึ่งตรงแถวสองแถวสองได้คุณแอมมี่แนะนำนิดนึงตรงม่านกันแดดนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าแดดเดี๋ยวเอาขออนุญาตเอาลงก่อนนะ อ่า แดดส่องแดดร้อน อ่า ก็สามารถ เปิด ใช้งานได้ค่ะ
ใช้งานง่ายไหมครับผม
ใช้งานง่ายมาก
แนะนำการใช้แอร์ด้านหลังหน่อยครับผม
แอร์สามารถตั้ง auto ได้นะคะ หรือปรับลดอุณหภูมิได้เลยว่าต้องการกี่ความเย็นกี่องศาค่ะ และ ของเรายังมีปุ่มอุ่นเบาะชอบตูดร้อนตูดเย็นก็สามารถกดระดับได้เลย ค่ะ
เพราะคู่หลังจะมีคำว่าตัวท็อปนะครับผมแต่คู่หน้ามีมาให้นะครับ
อ่า คู่หน้ามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นปะ
ไม่ไม่ไม่ตัว เอส พี สองจุด
อ่า ตัวอุ่นเบาะนะคะ
ตัวท็อปเบนซิน
จะมีตั้งแต่รุ่น เอส พี นะคะ แต่จะมีเฉพาะคู่หน้า แต่ถ้าตัวท็อปจะมีตอนสองด้วยค่ะ
แต่ผมจะทำขับไอ้เรื่องอันนี้ไม่แนะนำนะครับผม อ่าแต่ผมออกนะครับผม โยกไหมครับ
ไม่โยกค่ะ
นี่ถามว่ามีไหมมีนิดนึงแต่ถามว่าควบคุมได้ไหมควบคุมง่าย น้ำหนักไม่ไม่หนักมากนะผมจะแซงนะ น่ะเห็นไหมพวงมาลัยห่างนิดเดียวเลยนี่คือประโยชน์หนึ่งของ จี วี ซี มา จี วี ซี มันช่วยการแก้พวงมาลัยน้อยลง ทำให้การหมุนพวงมาลัยมันน้อยลง ไม่ต้องหมุนเยอะถ้าแบบเมื่อกี้อาจจะต้องหมุน ถึงครึ่งรอบ แต่เมื่อกี้ผมหมุนครึ่งของครึ่งรอบ ซึ่งหมุนน้อยมาก มีประโยชน์ ขับมือเดียวได้สบายเลย ถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่ขับมือเดียวพูดเลย พูดเหมือนตัวเองเก่งเนาะ <laughs> ง่ายๆอ่าเดี๋ยวเส้นให้ดูเส้น การเก็บเสียง จะแทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยและการกระเทือนจะเบามากเดี๋ยวอาดูเส้นเลื่อนถนนนะครับ ไม่รู้ว่ามันเข้าไมค์หรือเปล่าเนาะแต่ลองแต่ถือว่าเงียบ อ่าเส้นรูประนาดเงียบเลย แต่ผมปิดเบาเสียงเพลงหน่อยเนาะได้คุยง่ายๆหน่อย ซึ่งถ้าขับทางไกลมีผู้โดยสารตอนหลังเป็นพ่อหรือแม่จะนั่งสบาย เพราะด้วยความที่มันเป็นรถ เอส ยู วี ยกสูงทัศนวิสัยดี ครับ ต่างจังหวัด ไกลๆดีมากเลย อันนี้ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่คือทำไปแล้วก็คือระบบ Advanced เอส บี เอส นั่นเอง อย่างเมื่อกี้เพราะผมไม่ได้แตะคันเร่ง แต่รถมันจะชน ซึ่งรถมันจับได้ว่าเราไม่ ได้ควบคุมตัวรถ รถเลยจึงทำการเห็นว่ามันเข้าใกล้ระยะในการจะชนมันเลยเตือนแล้วเบรก เบรกให้แบบเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ อ่าพูดเลยผมยังตกใจเลยเมื่อกี้ อืม แต่เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับผม แต่ถ้าให้ดูแต่ให้รู้ว่าระบบนี้มันทำงานยังไง นี่คือเหตุการณ์จริง เห็นภาพแน่นอน เห็นภาพของระบบนี้ว่ามันทำงานยังไง
นึกว่าจะฟ้า
ฮะพูดเลยชนมาผมจ่ายตังค์นะครับผมเนี่ย แต่เรามั่นใจในตัวรถไงครับผมนี่คือ Mazda อ่าตัวดีเซลจะไม่ตรงเกียร์ตรงเกียร์ตัวดีเซลจะไม่มีโหมดสปอร์ตนะครับผมแต่ถ้าตัวเบนซินที่เป็นเครื่อง สองจุดห้า ของเรามีทั้งหมดสองรุ่นตัวนั้นจะมีตัวโหมดสปอร์ตให้ที่เกียร์ ซึ่งทำไมถามว่าทำไมถึงดีเซลถึงไม่มีโหมดสปอร์ต เพราะว่าด้วยความที่ว่าแรงบิดของดีเซลมันเหลือเฟืออยู่แล้ว ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีโหมดสปอร์ต เพราะแรงบิดต่างกันมาก สี่ร้อยห้าสิบ แรงบิดแต่ ตัวเบนซินของเราจะมีความเร็วอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงบิดซึ่งต่างกันมากทำให้ดีเซลไม่จำเป็นต้องมีโหมดสปอร์ต อยู่แล้ว แล้วก็อีกแตกต่างอย่างหนึ่งสำหรับตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล Exclusive นะครับผมคือตัว Exclusive ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive All Time All Time ถามว่าทำงานตลอดเลยไหม ในทางชื่อก็คือทำงานตลอดเวลาคือ All Wheel Drive All ทำงานตลอดเนาะ แต่ตามจริงมันจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์ ตัวสมองกลจับอยู่ ในการทำงานของมัน ถ้าอย่างสมมติถนนทางตรงเรื่อยๆ ที่มันไม่ต้องใช้กำลังเยอะ ระบบจะทำการทำน้ำหนักถ่ายเทน้ำหนักไปที่ล้อหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อหลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับผม อ่าแต่ถ้าต้องการใช้กำลังเยอะอย่างเช่นขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นทางลาดชัน ระบบจะทำการถ่ายเป็นถ่ายถ่าย all wheel drive สี่ล้อนะครับผมถ่ายเททั้งหมดทั้งหมดสี่ล้อเลย นี่คือหลักการทำงานของมัน ซึ่งถ้าเจอทางโค้งหรือทาง ที่ลื่น จะมั่นใจได้กว่า
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการ test drive CX8 test ระบบ iActive Sense ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผม
อ่า เป็นไงกันบ้างคะพี่ปาล์ม
อ่าอย่าง
หลังจากที่ test drive
อย่างที่เห็นไปในคลิปเนาะก็ มาจากเหตุการณ์จริง ประสบการณ์จริง การใช้งานจริง ตกใจจริงด้วยครับผม ตามนั้นเลย
ค่ะ ผู้ชมท่านไหนนะคะ ต้องการ test drive หรือจะมาชมตัวรถก็สามารถมาพบกับเราทั้งคู่เลยแอมมี่พี่ปาล์มค่ะ มา test drive ที่โชว์รูมมาสด้าพัฒนาการอยู่ที่
ซอยพัฒนาการ ห้าสิบสอง นะครับผม วี เอ็ม ดี Auto Sale พัฒนาการ Mazda พัฒนาการ ห้าสิบสอง ตรงข้ามโลตัสพัฒนาการนะครับผม ยินดีให้คำบริการนะครับผม
ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจแอมมี่มาสด้าด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ